สวัสดีครับบรรยากาศยามเช้านะฮะของ TB BRAHMAN Ranch มหาสารคามครับ เช้านี้หลังจาก ให้อาหารวัวเสร็จนะครับภาคเช้าเราก็ ก่อนที่วัวจะได้นอนพักผ่อนอย่างนี้นะเราก็ทำความสะอาดพื้นคอกให้สะอาดสะอ้านนะฮะ กวาดลานนะฮะที่เป็นพื้นคอนกรีตนะฮะ ตรงไหนที่มันแฉะก็กวาดน้ำออกใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดนะฮะ น้ำนี่ต้องเปลี่ยนทุกวันนะเช้าเย็นดูแลเรื่องน้ำให้สะอาดนะครับ นะจากนั้นก็เอาฟางแห้งใส่รางไว้ นะเขาคงก็ต้องกินฟางในกลางวันนะฮะ แล้วคงไปนอนพักผ่อนนะฮะ ต้องกวาด ถ้าพื้นตรงไหนมันเป็นพื้นแฉะเราก็ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดนะฮะให้แห้งนะฮะ ทำอย่างนี้ทุกวันนะฮะเช้าเย็นเช้าเย็นนะ เพื่อ สุขภาพของ สัตว์นั่นเองนะครับนะเราต้องดูแล เรื่องสุขภาพถ้าความสะอาดสะอ้านเพียงพอโรงเรือนสะอาดสะอ้านบรรยากาศอากาศถ่ายเทสะดวก สุขภาพของสัตว์ก็จะแข็งแรงนะฮะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะ อันนี้ เป็นหลักทั่วไปของการสุขาภิบาลฟาร์มนะฮะ ก็วัวของเรามีไม่เยอะนะฮะแต่ว่าเราพยายามคัดสรร เรื่องพันธุกรรมและก็การเลี้ยงดูระบบการจัดการฟาร์มให้ดีเยี่ยมนะฮะ อาหารก็ให้อาหารคุณภาพนะฮะเพราะว่า เราเน้นเรื่องลดต้นทุนการผลิตด้วยนะฮะ ครับขอบคุณมากนะครับครับแนะนำบรรยากาศยามเช้าบริเวณรอบๆคอกวัวของ TB BRAHMAN Ranch มหาสารคามครับ ครับสวัสดีครับ